สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจ้ะหมู่เพิ่นแบบว่าอยากกินส้มตำฝีมือหมวยเนาะจ้ะก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะจ้ะตำซั่วหัวหอยเป็นหอยเชอรี่แซ่บๆเลยจ้ะมากับปลาเผา มี เอฟ ซี มันขอมาดนแล้วนำปลาเผาก็เลยจัดให้เนาะจ้ะกินดิบหลายคลิปหลายเนาะกินสุกนำมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ
แม่ มาค่ะ
นี่ทุกคนดูอันออนซ่อนแห้งอันนี้
กระชาย
กระชายจ้ะเพิ่นขายอยู่ตลาด เอามากินกับส้มตำจัดเลยเล็กกี้
อ่ะกินแล้วนะคะ
หมู่อยากกินฝีมือหมวยเพิ่นว่า
อยากตำส้มตำตะแซ่บแห้ง
อืม อืมกระชายอ่อนอืมมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าป๊าด
คุณนะ
กระชายกับส้มตำได้อยู่เด้
ไม่นานต้องน้ำยาข้าวปุ้นนั่นน่ะ
อืมเล็กเคยกินไหมไอ้ส้มตำแล้วก็น้ำยาข้าวปุ้น
แบบแบบว่า
แบบว่า เอาตำส้มตำแล้วก็ราดน้ำยาข้าวปุ้นพร้อมนะ
อืมโอเค
แซ่บอืมแคบไก่
เอาน้ำ
มักลิ้นฟาดอ่อนอืมเป็นไงบ้างส้มตำได้ไหม
ได้อร่อยแซ่บอีหลี
อืมอ่อนมาก
ตำสูตรใดนะสูตรทางนี้สูตรใดนะจนอัน
เขา จน
ลูกเพจถาม
อันนั้นใส่พริกขั่ว
เออจนลูกเพจถามตำจั่งใดให้ได้สีนี่มื้อนี้มาลองเลยแซ่บอีหลี
เอาคือบ่มีไผกินปลาบัดนี้
แซ่บอีหลี
ปลานิลเผา ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะให้หมู่กินพาแต่เพิ่นกินดิบหลาย
สายเดียวกันเด้อ
โอ้แต่ว่าก็บ่ได้กินปลาเผาดนล่ะในคลิปนะเอาอันนี้ออกให้เพื่อนก่อนกินง่าย <coughs> เอาเล็กปลา
อืม
เนื้อปลา
อืม
อืมหวานมาก
ก็หวานเนี่ย
กินข้าวเหนียวนำเดี๋ยวแสบท้องหอยกับหัวใหญ่ๆจ้ะหอยเชอรี่
ให้กรุบดีนะ
อืมอ่อนแห้ง
ปลามาก
เพิ่นต้ม
ติดใจนี่นะมะละมะละปลอม
ติดใจมะละมะละบ้านอืม
มะละปลอมติดใจมะละปลอม
เพื่อนติดใจมะละปลอมเอาเลยเด้อปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
แซ่บ ฝนเขาก็เศร้าตกเนาะ หัวหอย ใหญ่หลาย
แซ่บมาก
ฟังเขียดห้องกินส้มตำไปนั่น
แต่บรรยากาศ อืม โหดแห้ง
แบบนี้ต้องอันนั้นด้วยเนี่ยต้มปลามาสดหอน
ใส่ปลากระแยงเนาะ
ๆอืม มักหลายใส่ผักกะแยง เอามาเลยปลา คือบ่กินปลาเลย
กินอยู่
แซ่บส้มตำบ่
อืมแซ่บส้มตำแห้ง
บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแห้งเลยจ้ะมื้อนี้แต่ว่า ก็เผ็ดอยู่
คันว่าให้เลือกส้มตำเนี่ย ของข้างเคียงสิบ่กินปานใดเด้อ <laughs> มาก
กูมักก็มักอีหลีเนาะ
ฮะ
กินข้าวแซ่บได้ช่วงนี้ เจริญอาหารคัก
บรรยากาศก็ดีอยู่เด้
อืม
กินตอน
เบิ่งจ้ะกระชาย
งามแห้ง
เพิ่นล้างขายแบบนี้เลยเด้อจ้ะ ไปเห็นงามๆก็เลยจัดมา
อยู่บ้านบ่มีเลย
บ่
บ่บ่เคยเห็นที่นี่
อืม อ่อนแห้ง บ่มีเสี้ยนนะ
อืม
ปกติกระชายแบบมันจะมีเสี้ยนไงอันนี้ไม่มีเลย
ไหนลอง
หอม เผ็ด
อืม
กินกับอันนั้นคือสิแซ่บเนาะข้าวปุ้นซาวแล้วก็
อืมเนาะ
ขนมจีนน้ำยานะ
คืออยู่ หอมตัวละ
ปลาก็หวานหวาน เพิ่นเผาใหม่ๆเลยจ้ะ ไปยืนถ่าเอา อืม รถไฟขบวนที่สอง จริงๆจะจะไม่มืดขนาดนี้อันฝนตกด้วยจ้ะมื้อนี้ ฝนตก
ส้มรถไฟ สองมือ
มันคือบ่เอิ้นเขากินข้าวนำมั้งค่ะ
เขาสิเบรกให้เราได้บ่ล่ะ
นั่นติล่ะ
อืม แซ่บคัก สะใจ ให้กินว่าให้กินตำบักหุ่งแซ่บกินแนวนี้เด้ใส่มือเนี่ยเว้าอีหลี
อือฮึ แม่นใส่มือมันจั่งแซ่บ
อ่า
มีบางคนเพิ่นว่าอั่นทำไมไม่ใช้ช้อน อืม กินมืออะนะจ๊ะ แบบว่าตำบักหุ่งเนาะสมัย
อืม
พ่อแม่เพิ่นก็พากินนะ กินมือมันจั่งแซ่บเพิ่นว่า
ยอมอีหลี
มาเป็นฝาบ่
ฟ้า
อ่อนได้มื้อนี้ ป๊าด เล็กดู
โอ้น่ากลัวแฮง ใหญ่อีหลี
หอยใหญ่จ้ะหอยใหญ่ อืม จิตใจก็ใช่
ติดใจนี่นะ
มาแล้วที่นกบ่
<laughs> เอาไปเอามา แซ่บ
มันพอดีคำ
มันอ่อนมันนะ มันกรอบ
พอดีคำ กรอบๆเอานี้ออกก่อน ปลาเผาส้มตำ เมนูง่ายๆ แต่ว่าแซ่บมาก
งาน บ้านๆเนี่ย แซ่บบ่
<coughs> ปลานิ่น เขาขับปลาน่ะเขาก็มักได้เล็กปลาทับทิมนะ
อยากกินปลาอันนั้นนะ ปลาที่มัน เหมือนเขาเอิ้นหยังปลาตะเพียนบ่ไข่
อ๋อ
เอามาปิ้งกินกับตำบักถั่วน่ะ
อืมเคยเห็นในรูป
อยาก
อ๋อ ปลาตัวเล็กๆแต่มีไข่อะไข่เป็นเหลืองๆเหรอจ๊ะ
อืม อืม แล้วแซ่บตำบักถั่วอืม
อืมเป็นตาแสบนอกก็ตำบักทั่วแมนแมน
มา อืมแคบไก่มันก็กรอบดี
หายากอยู่ปลาไอ้นั่นปลาตะเพียนไข่
อืม ขนาดเป็นตลาดนี่มื้อเช้าบ่มีเลย ไปหาซื้อนะ ยาก
ความอยากเนาะไม่เคยปรานีใคร
ตื่นแต่หกโมงเช้า
มื้อนั้นเขาคือกัน อยากกินจาบักพร้าวนะ อืม ตื่นตีสามไปเฝ้าร้านที่ว่าเขาขูดบักพร้าวขายนะ
เอ้ยอะ
อืม เพราะว่าถ้าไปสายไม่มีไง
อืม สด น้ำแน่
ไม่เกลีย อืมเขียดห่อ
ฝนตกลงแล้ว
คิดหาแต่เมนูได้นี่ อืมเขาเห็น กินแบบว่าคนอื่นเพิ่นกิน อ่อมเขียดจังซี้นะ
มกเนี่ย
อ๋อหมกเออไปเอามาหมกก็เป็นตาแซ่บ
แม่นมก เขียนหน่อย
อันนั้นคือกันปิ้งกินกับตำบักถั่วแหม เนาะ
อืม อันไหน
เขียดไหม
อืมแม่น
แต่ว่าเขาบ่เคยกินเด้เขียด ยังไม่เคยกิน
กบมันกินอยู่
เคยกินแต่กบน้อย
อืมแม่น
นี่ล่ะจ้ะอาหารกะวนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แนวกินเนาะ เฮามากินอิหยังเฮาก็ เอามากินเพราะว่ามันกินได้เยอะนะแล้วมันก็อร่อยด้วย อัน
สงสัยสิได้จกส้มตำนำอีกแล้ว
บ่มี อืม
แซ่บแฮง
บ่แม่นว่าอั่นผู้นั้นผู้นี้กินส้มตำเฮากินบ่ได้ไปเลียนแบบบ่แม่นเดะอาหารมันก็มีอยู่ส่ำนี้เนาะ
อ่า
บ่ซั้นร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็ขายบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าอั่นสิไปซ้ำเดะ อาหารมันก็วนอยู่ส่ำนี้จ้ะ อาหารบ้านเราอร่อยมาก ไปกินซูซงซูชินะ ก็ยังกลับมาตำส้มตำ กินอยู่เรือนคือเก่า
เออ กินหยังก็บ่ส่วงสู้ตำบักหุ่ง
ระวังก้างนะเล็ก เธอหยิบออกให้ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งดินี่ มากินข้าวแซ่บหลาย
อืม อืม
หอยหัวใหญ่เลย
หายเลย
เป็นไง สม สมใจอยากแล้วบ่
อืม
มากินส้มตำฝีมือหมู่
แซ่บ
เพิ่นว่าเห็นแต่ในคลิป มันสิแซ่บอีหลีบ่เพิ่นว่า
สีมันจะแซ่บ พอมาเจอของจริงเป็นไงล่ะ
ตำบักหลายหนึ่งเด้จ้ะนี่ หอยอันถุงละห้าสิบบาทหอยอันเชอรี่ ซื้อมาที่เพิ่นต้มแกะตาออกแล้ว
อ่อนอยู่เนี่ย
ว่าสิบ่เผ็ดกะเผ็ดอยู่เด้ อืม ข้าวเหนียวสิบห้าบาท
ดีนะ
เบิด ข้าวหมด
บ่ค่อยหิวเลย
อืม คันภาพมันมืดจั่งใดหมวยก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ฝนตกเนาะจ้ะมื้อนี้มืดเร็ว
แม่น ค่ำแล้ว
ฝนตกมืดเร็ว แต่ว่า กะจริงๆถ่ายอยู่บ้านก็ได้ แต่ว่าอยากเอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่น้องเพิ่นนะจ๊ะ
เสียงกบเสียงเขียด
อั่น มีพี่น้องเอฟ
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
ซี เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า อั่น ชอบบรรยากาศข้างหลังมากเลย ดูแล้วคิดถึงบ้าน เพิ่นบ่ทันได้กลับบ้านนะโควิด
อืม คนทางไกลว่า
อือฮึ โอ้แซ่บ แต่ว่า ปลานี่คือสิเบิดอยู่ดอก แต่ว่าต้องไปกินหลังคลิป มันค่ำนำ เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ว่า ยังเทื่อเราอยู่ผู้เดียวนะเลย ก็มาถ่ายนี่ล่ะ นั่งอยู่คนเดียวแบบนี้ล่ะ
อ่าแม่นอยู่ดอก อันตราย
กลัวแบบว่าวันหนึ่งเนาะเราไม่รู้ไง แต่ว่าก็ พยายามให้น้องมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่
อืม
น้องก็มาถ่ายอิหยังให้จั่งซี้นะ เอาแล้วเนาะเราไปกินหลังคลิปบ่ สิไปเล่มต่ออยู่เดะนี่ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ตำซั่วหัวหอย หอยเชอรี่แซ่บๆเลยจ้ะ ให้หมู่กิน แล้วก็ปลาเผาตัวใหญ่ๆ ปลานิล แซ่บหลาย เดี๋ยวสิไปเล่มกินหลังคลิปต่อกับหมู่ ข้าวก็เบิดพอดีจ้ะ ค่ะ คือเก่าเนาะค่ะ หมวยกะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะ อยากให้หมู่หมวยมาออกอีกนะคะ หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้หมวยและก็เล็กกี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ